อืมเดี๋ยวก่อน
โอ้ยมาแล้วว้าว
ฉันต้องการกุญแจ ชิบหายแล้วกูไม่มีกุญแจ
เอ้ยดีว่ะ
เออครับ เออสงสัยเราไม่มีกุญแจเราก็เข้าบ้านไม่ได้ ไปหากุญแจ กุญแจอาจอยู่แถวนี้ ไป let's go
เอ้ยมีถังขยะด้วยดูดิ
เดี๋ยวสิ ไม่มี
เดี๋ยวว่าตัวเก้าอี้เปิดช่องเก็บของได้
หลังบ้าน ครับเราเรามาโผล่ที่หลังบ้านเพื่อมาหากุญแจ
เก้าอี้
เอ๊ะ อันนี้ต้องไข
ได้ไหม ไม่ได้ ฉันสงสัยว่าในนี้มีอะไร
เอ๊ะ กูว่าบ้านต้นไม้นี่สำคัญต่อเราแน่เลยวะ กดขึ้น
เจ๊ ไม่ได้
นี่ไง อ๋อ เหมือน
เอโด
พวกเขาอาจจะเป็นน้าหรือคนที่มีน้ำใจพาเรามาส่งบ้าน ไม่งั้นก็เป็นพ่อหรือแม่ ที่ไม่
มีกระดาษให้อ่านด้วย
ที่มึงไม่ทิ้งกุญแจให้เลย
โอ้ยจะมาคนน่ากลัวเลยโอ้โห
ฉันระวังคุณ อ๋อ คุณปู่ไอ้เกมนี้คุณว่าจะเป็นผีหุ่นยนต์สัตว์ ไม่ต้องระวังคุณปู่
เอ้ยบรีบรี คุณปู
อย่า
ยังน้อยมีเลย
อุ้ย จานสีแดง
เอ้ยมีมีอันนี้ให้อ่านด้วย
ไหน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  เออ มึงไม่แปลให้กูวะ กูใช้สมองสี่หมื่นแปดพันเซลล์น่าจะแปล กัสคิดนั่น
คุณย่าไอ้สัส
ในซับบอกคุณปู่เฮียตัวจริงคุณย่า กระโดดถีบด้วยวะ
ทีวี
โอ้ยนี่ไง อ๋อ ไอ้ตรง ไอ้ตู้เย็นอ่ะมันคือ quest เว้ย
อ๋อ
เนี่ยมันขีดสามมันออกไปแล้ว ก็คือเราเหลือแค่
ต่อไปอะไรอีก สมูส ต่อไปมันให้เราทำอะไรอีก
เอ่อ การบ้าน อัน อัน อันที่หนึ่งนะ การบ้าน ใส่ผ้าลงในเครื่องซักผ้า ให้ยาคุณยาย
คือกูตอบข้อไหนผิด
ผิดหมดเลย เหมือนผิดข้อนึงแล้วมันจะให้หมดเลย
เอ้า
เดี๋ยวกูลองสิ เออสี่
กูสาห์ไปถาม จีพี ที
สี่ทับสองทับสอง
แม่ง
เจ็ด แปด แปด สิบหก
เป็นงี้ได้ไง
กูไม่รู้อ๋อ
เป็นงี้ได้ไง
ไอ้ทับมันคือหารเว้ย
แล้วกูเฮียทำคือหารกูสาห์ตอบคือหมายมากกว่า
อ่ะ เสร็จแล้ว
ยัง
เสร็จแล้ว
อ๋อไอ้เฮีย นี่กูคิดกูตอบคือหมายมากกว่าน้อยกว่าแต่
เก็บผ้า เก็บผ้า
จะไปไว้ไหนวะ บ้านมีอยู่แค่เนี้ย
เออ
ชั้นสองหรือเปล่า
ห้องครัวหรือเปล่า คนอังกฤษเหมือนเขาจะซักผ้าตรงห้องครัวใช่ไหมวะ เนี่ย อ่างล้างจานก็อยู่เนี่ย
อุ้ย อุ้ย
อะไร
อ๋อ เฮียโคมไฟลอยได้ กี่โมงอยู่
ซักผ้าตรงไหนวะ
เปิดได้
ห้องใต้ดินไอ้เหี้ยห้องใต้ดินมีเครื่องซักผ้า นี่ไง โอ้ยเหี้ยลิง
อีแมลงสาบ ลิงพ่อ
มึงกดที่เครื่องซักผ้าดิมึงเก็บผ้ามาอีกอันหรือเปล่า โอเค ภารกิจสุดท้ายหายาให้คุณย่า อ๋ออยู่บนห้องนอนเธอ
อย่าวิ่งดิเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีตัวอะไรออกมานี่นี่อย่านี้ด้วย
เอายาไปแดก นี่คือของขวัญสำหรับคุณ
เฮ้ย
ภารกิจสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์เหี้ยอะไรจะเกิดขึ้นไอ้สัส ท่าทางจะไม่ดีแล้วสิ
ไปนอน
ไอ้เหี้ยแล้วมึงปิดกูทำไม ไอ้เหี้ยเปิดสัตว์
เอา
เปิด ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอันนี้ไม่ดีแล้วโอ้ไฟครับ
แล้วเมื่อ
ไปห้องปั่นไฟปะ มึง
ก็
มึงไปนะ
ตายดีดี
มึงไปนะกู
ดี
กูจะ
มากับกูดิ
หลบอยู่ดี
มึงมามากับกู
เฮ้ยจริงๆต้องมีคนเฝ้าคุณยายเว้ย
อยู่นี่นี่
กูเองเสนอตัว
ไม่ต้องไม่ต้อง พอ เออมึงมึงมึงถ่ายคลิปเนี่ยมึงมึงเลยรับหน้าไงมึงถ่ายคอนเทนต์
เดี๋ยวกูฝากให้มึงถ่ายต่อ ใจเห แล้วมึงให้กูนำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ่ายคอนเทนต์ดิ มึง เออมึงทำได้เลยอะเดี๋ยวเจออะไรมึงมันออกคลิปมึง
โอ้โหไม่มั่นใจด้านล่างเลยวะ
ด้านล่างมันแมลงสาบเยอะชิบหายเลย
ใจเหสวัสดีจ้า
เฮียอะไรมึงถูกไหมแค่ลิงร้องเอง
เนี่ยเกมนี้
แค่ลิงร้องเองไม่เป็นหรอก
เกมนี้ต่อยได้กูต่อยมึงนะกูบอกให้ เข้ามาใกล้กูนิดนึงกูต่อยนะ ไอ้สัส
เปิดเปลี่ยนไฟไป อะไรมีมีมินิเกมให้เล่นเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย แล้วมันอ๋อด้านหลัง
อ๋อเปิดเปิดเปิดนี้เปิดนี้
อือหือบ้านนี้แม่ง เก่งเรื่องทางใต้ดินเนาะเฮีย
หึ เอากูเลยดี
มาดิ
มาละ ปุ๊บโอ้โห
คาซีนมา
คาซีน
ว้าวนี่เท่มากเท่เฮียอะไรสัส
เชี่ยตกใจหน้ามึง เชี่ยก็ตกใจหน้ามึงไอ้
ให้ทำไงต่อวะ
ในกลับมา
อ๋อห้องใต้ดิน
มันน่ามีอะไรแหละ ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
ฮะ มันบอกไม่ใช่ห้องเดิมเลย
เช็ค
ก็ห้องเดิมเลย มันเปิดอย่างนี้ได้เว้ยเปิดเอ
ไอ้เชี่ยตอนรับเลยเนาะไอ้เหี้ยไม่ได้กดด้วยนะครับ
ไม่ใช่กูกดเอง
อ๋อ
ไอ้ที่กูกดที่คุณยาย
โอ้คุณยายคุณยาย เฮ้ย grandma you know อ้าว
โอ้โหแล้วแต่หัว
อ๋อ อ๋อ grandma กูโอ้ไม่นะ
คุณยายแล้วแต่หัวทำไงดี
โอ้ไม่เม็ดนี่
ปิดก่อนที่จะตาย
แอบแอบแอบ
ใจเหี้ยคุณยาย
แอบตรงไหนได้บ้าง หาที่แอบก่อน เอาไปไหนละอ๋อ อ๋อคุณยายเหลือแต่หัว
เจอแต่หัวไอ้สัส
โอ้ไม่นะ ไอ้เหี้ย dark story
เอามาดิ ไม่ใช่อะไร
เสียงดนตรีไอ้เหี้ย ลุงยังไม่ใส่หูฟังดีกว่า
นี่เราไปห้องน้ำมั้ง
แล้วไปทำเหี้ยอะไรอยู่ด้านบนก็ดีอยู่แล้ว
เป็นไรเรา
มันทะลุออกหน้าต่างไม่ได้เหรอ
เยอะ
เอ้ยเอ้ยทำไมทำไมภาพภาพมันรู้สึกตัดตัด โอ้โหมาตรงนี้เสียงชัดกว่าเดิม
ปิดละ
ว่าถ่าย Full เอช ดี
ไอ้เหี้ย <laughs> ร่างคุณยายอยู่ตรงนี้
โอ้ อะไรอ่ะ มีกุญแจ สงสัยต้องเพ่นแล้วอ่ะ
แจแล้วมัน มันใช้กับห้องไหนวะ
พี่หลังเปิดด้วย
อ๋อนี่นี่มามามา อาจจะใช้กับกล่องนี้แหละ เปิดนี่เปิดได้ไหม
ไม่มีปฏิกิริยาเลย มันเป็นรหัสวะ
รหัสเลยกูกดไม่ได้เลยเว้ย
ปะ ก็ไปหาห้องสักห้องแหละ เอ้ยมันโดนปิด
เดี๋ยวเราปิด อาจจะไปห้องใต้ดินกันอีกแล้วก็ได้เอ้ยไปไปได้ฟ้า
อ๋อออกออกออกกูกดออกเอง เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยพวกเราโดนซอยจูแล้วเหรอ